กัมพูชามีนิดหน่อย ไอเราก็นึกว่าถึงขนาดนี้ต้องไปนำเข้าอาหารกระป๋องจากเวียดนาม อ่ารู้หรือเปล่า คนเขมรเนี่ยเขาติดมากเลยชูกำลังนี่หนึ่งแล้ว นี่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 ติดมาก อะไรนะผงชูรส
ผงนัว
อะไรนะปลากระป๋อง
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
ไอเราก็เห็นพูดกันเป็นเจ้ยเจ้าทีเดียว ห้าม ให้ไปหามาจากที่อื่น อ่าเห็นว่าจะไปเอาเข้าจากเวียดนาม หรือลาว ถ้าเอาเข้าจากลาวปรากฏว่าต้องอ้อม เพราะเป็นสินค้าไทยนี่แหละ เพียงแต่ไม่ซื้อจากประเทศไทยแต่ไปซื้อสินค้าไทยจากประเทศลาว ให้เขากำไรอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่าถึงขนาดที่ในเชลฟ์เชลฟ์ต่างๆเนี่ยมีปัญหาถูกไหม อ่าร้านรวงต่างๆมันมีความเคยชิน เราก็นึกว่าเด็ดขาด ห้ามนำเข้าสินค้าไทยเลย
ค่ะ
โถ เมื่อวานนี้ถึงได้ทราบจากกรมศุลกากรกับสรรพสามิตกัมพูชาถึงขนาดอัปเดตว่า
มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่เขาไม่ได้ห้าม
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ ห้ามนำเข้าแค่ผักผลไม้และเชื้อเพลิง นอกนั้นสินค้าอื่นๆนำเข้ากัมพูชาได้ค่ะ <laughs> กรมศุลกากรและสรรพสามิตของกัมพูชาค่ะ อัปเดตรายการสินค้าที่มีต้นกำเนิดจากไทยที่ห้ามนำเข้ามาในกัมพูชา
อืม
สินค้าต้องห้ามส่งออกจากไทยเข้าไปกัมพูชาได้แก่
อืม
ผักผลไม้ เชื้อเพลิง ก็มีลงรายละเอียดค่ะ น้ำมันเบนซิน ดีเซล แอล พี จี แอล เอ็น จี น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเจ็ต รายการอื่นนอกเหนือจากนี้ไม่ถูกห้ามนำเข้า สามารถนำเข้าต่อไปได้ตามปกติ
เพียงแต่จะต้องเข้าไม่ใช่แดนทางบกอ่ะ
ใช่ ก็คือจะมีบางจุดอะค่ะ จุดผ่านแดนที่ เอ่อ มีการ เขาก็ใช้คำเดิมอะนะ <laughs> ว่าทหารไทยฝั่งสั่งปิดฝ่ายเดียว
ผลกระทบมันจะเกิดขึ้นกับชาวกัมพูชาอย่างที่ว่า หนึ่งคือไม่คุ้น สองคือมันแพง
ค่ะ
ถูกไหมถ้าหมายถึงใช้ของประเทศอื่น
ไม่ ประเทศอื่นจะไม่คุ้น ถ้าใช้ของไทยที่ไปอ้อมผ่านเข้ามาอาจจะแพง
ไม่ เอาไม่หมายถึงสินค้าอื่นจากประเทศอื่นเนี่ย
ก็แพงด้วยเหรอคะ
แหมถ้าเราจะกินปลากระป๋องรสชาติจากประเทศไทยเนี่ยกินกันมา ใช่ไหม ลองไปนำเข้าจากเวียดนามอย่างเงี้ย เออหรืออาจจะเป็นอย่างอื่น
ค่ะ
อ่าสุดท้าย อัปเดตไม่ห้ามแล้ว
ไม่ห้ามแล้วค่ะ
ไม่ห้ามแล้ว
ทุกอย่างยกเว้นผักผลไม้เชื้อเพลิง
นี่ไง เออ
อันนี้ยังห้ามอยู่
เหลือแต่ผักผลไม้เชื้อเพลิง เอาปลูกกันทันไหมนั่นน่ะ ผักอ่ะ อันนี้เป็นห่วงสุขภาพคนกัมพูชานะ
ค่ะ
ใช่ไหม อ่ะ